ตีสนิทสะกิดกอง
อยากชวนเธอมาชูวับปับปับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านจีรีดและตีสนิทสกิดกองมาแล้วค่ะ มาพร้อมกับภาพความสนุกสนาน จากเบื้องหลังกองถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ๆ จากค่ายสยามของเรา และวันนี้เราอยู่กันที่เซเว่นเฮาส์สตูดิโอแถวรังสิตจังหวัดปทุมธานี เพื่อมาตีสนิทศิลปินใหม่แกะกล่อง นั่นก็คือพิมดา อาร์ สยาม เจ้าของซิงเกิลแรก ชวนเธอมาชูวับ เพลงจังหวะสนุกสนุกๆเนื้อหาน่ารักสดใส และแอบถามหนุ่มๆว่า ถ้าเธอโสด เรามาชูวับกันไหมอะงานนี้ได้พระเอกสุดหล่อมาร่วมแสดงด้วยละค่ะ ว่าแต่พระเอกของเราเขาจะชอบสเปคผู้หญิงแบบไหนนะ
สวัสดีค่ะ พิมดา อาร์ สยามค่ะ เจ้าของเพลงชวนเธอมาชูวับ ปั๊บปั๊บแถมด้วยนะคะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ ที่ยืนอยู่ข้างๆพิมดานะคะ เป็นพระเอก เอ็ม วี ของพิมดาเองค่ะเอาแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับผมชื่อพักนรภัสสกุลทรงนะครับผม
อุ้ยเห็นหน้าตาหล่อๆแบบนี้นี่มีแฟนหรือยังเนี่ย
ตอนนี้นะครับกำลังโสดนะครับตามเนื้อเพลงนะครับผมอยากชวนเธอมาชูวับปั๊บปั๊บมากเลยตอนนี้ฮะ
ขายของให้ด้วย ขายของให้ด้วย เอ้ยยังจริงเปล่า
จริงๆครับ จริงครับ
เดี๋ยววันนี้มีมาให้เลือก
จริงนะฮะ
คนแรก
เดี๋ยวเราจะไปเลือกกันเลยนะครับเป็นใคร
ไปดูกัน
อยากชวนเธอมาชูวับปับปับชูวับปับปับมาจ้องตากันสักที
เป็นไงคะ
คนนี้ครับยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ครับพี่
อุ้ยมีสวยขนาดนี้ยังไม่โดนอีกเหรอคะ
ยังครับ
เอาอีกคนนึงไหม
ได้ครับพี่
ไปดูกันเลยค่ะอีกคนนึง
อยากชวนเธอมาชูวับปับปับชูวับปับปับมาจ้องตากันสักที
เป็นไงคะคนนี้โอเคไหม
คนนี้ก็ยังไม่โดนนะครับมีเด็ดกว่านี้ไหมฮะ
โอ้โหยยังไม่โดนอีกเหรอนี่สวยสุดแล้วนะ
ยังครับ
ไปดูคนที่สามเลยดีกว่า
ได้ครับ
คนนี้สุดยอด คัดมาอย่างดี นี่ นี่
โหพี่หาจากไหน
เซ็กซี่ไหมล่ะ เอ้ย
อย่างนี้ต้องแบบทำความรู้จักขอไปชูวับปั๊บปั๊บโห
เออ เซ็ก
ตามหามาตั้งนานไปครับ
<laughs> ชอบแบบนี้ก็ไม่บอก ชอบของแปลก
ดีใจด้วยนะ โอ้ยแม่เจ้า สเปคของพระเอกเรานี้ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะเนี่ย ถ้าชอบรุ่นเฮฟวีเวทอย่างนี้จีริสขอเสนอตัวเลยละค่ะ เพราะอยากหาคนมาชูอัพด้วยนานแล้วละค่ะเนี่ย แล้วกลับมาพบกับภาพความสนุกสนาน จากเบื้องหลังกองถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลง ชวนเธอมาชูวับของพิมดา อาร์ สยามได้ไหมครั้งต่อไปนะคะ บาย
ตีสนิทสะกิดกอง